จากเดิมนั้นคือโรงเรียนฝึกหัดครูมัธยม ทั่วไทยชื่นชมอยู่เนิ่นนานปี ราชภัฏเป็นนามใหม่งาม
พิธีพระราชทานปริญญาบัตรนับเป็นพิธีที่สำคัญที่สุดของผู้ที่จบการศึกษา และชื่อว่าเป็นบัณฑิตโดยสมบูรณ์ แต่การรับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ขององค์ประธาน ซึ่งเป็นพระราชวงศ์เป็นสิ่งที่ต้องกระทำให้ถูกต้องตามกระบวนการ ตามที่สำนักพระราชวังได้กำหนดไว้ ดังนั้นบัณฑิตทุกคนควรใส่ใจในการฝึกซ้อมอย่างเคร่งครัด และควรตั้งจิตและสมาธิ ทุ่มเทให้กับการฝึกซ้อมในพิธีอันสำคัญยิ่งในครั้งนี้อย่างเต็มที่ ขั้นตอนที่บัณฑิตควรฝึกฝนอย่างเคร่งครัดมีสี่ขั้นตอนคือ หนึ่ง การเดิน สอง การเคารพ สาม การรับหรือการเอางาน และ สี่ การถอยออก การเดินแต่ละจุดต้องห่างกัน เก้าสิบ เซนติเมตร การเดินนั้นต้องเข้าตามจังหวะให้ทัน ไม่น้อยกว่า สามสิบห้า คนต่อนาที จังหวะของการเข้ารับการเดินบนเวทีของบัณฑิตนั้น เดินเหมือนกันทั้งบัณฑิตชายและบัณฑิตหญิง โดยเริ่มการก้าวเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวา ชิดเท้า หรือที่เรียกง่ายๆว่า ซ้ายขวาชิด นั่นเอง และในระหว่างการเดินบนเวที ให้บัณฑิตเดินหน้าตรง แขนแนบลำตัว ไม่แกว่งแขน บัณฑิตต้องเดินในจังหวะซ้ายขวาชิดนี้ไปตลอดทุกจุด เป็นจังหวะพร้อมเพรียงกันในทุกจุด ดูจังหวะการเดิน ซ้ายขวาชิด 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 จากจุดที่ สิบสอง แล้วไปจุดที่ สิบสาม จุดที่ สิบสี่ จะถวายความเคารพ โดยเท้าทั้งสองชิด พร้อมถวายความเคารพทันที การทำความเคารพแยกออกเป็น การทำความเคารพของบัณฑิตชาย และบัณฑิตหญิง การถวายความเคารพของบัณฑิตชาย การถวายความเคารพของบัณฑิตชาย ใช้วิธีการถวายคำนับ ทำได้โดย ยืนชิดเท้า โค้งลำตัวตั้งแต่เอวขึ้นไป ก้มศีรษะมองปลายเท้า แล้วเงยหน้าให้อยู่ท่าตรง ฝึกให้เป็นจังหวะที่เป็นธรรมชาติ รวดเร็วและสวยงาม การถวายความเคารพของบัณฑิตหญิง การถวายความเคารพของบัณฑิตหญิง ใช้วิธีการถอนสายบัว ทำได้โดย ยืนตรง ชิดเท้า ชักเท้าซ้ายไปด้านหลัง งอเข่า ย่อลง โดยควบคุมลำตัว ตั้งแต่ท่อนเอวขึ้นไปตั้งตรง แขนตรง แนบข้างลำตัว ฝึกให้เป็นจังหวะที่เป็นธรรมชาติ รวดเร็วและสวยงาม หากบัณฑิตหญิงเป็นข้าราชการและแต่งเครื่องแบบข้าราชการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ให้ถวายความเคารพด้วยการถวายคำนับเช่นเดียวกันกับบัณฑิตชาย ขั้นตอนที่สาม การรับหรือการเอางาน การเอางานทำเหมือนกันทั้งชายและหญิงคือ ยืนตรง ยกแขนขวาเหยียดตรงสูงระดับไหล่ กระดกข้อมือขึ้น และช้อนมือจับปริญญาบัตร แขนซ้ายเหยียดตรงแนบลำตัว จับใบปริญญาแนบอกแล้วถอยหลังทันที ในขั้นตอนนี้บัณฑิตต้องฝึกฝนให้มีความชำนาญ สามารถทำได้อย่างถูกต้อง สวยงาม และรวดเร็ว เสมือนเป็นอัตโนมัติ ขั้นตอนที่สี่ การถอยออก ขั้นตอนในการถอยออก เมื่อบัณฑิตรับปกปริญญาบัตรจากองค์ประธานแล้ว ให้บัณฑิตถอยหลังก้าวยาวๆ เฉียงขวาสามก้าว ติดต่อกันอย่างรวดเร็ว จากนั้นถวายความเคารพแล้วหันหลัง เดินลงจากเวที โดยไม่ต้องรอให้พร้อมกับจุดอื่นๆ นอกจากนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่บัณฑิตจะลืมไม่ได้ คือการถือปกปริญญาบัตร วิธีการถือปกปริญญาบัตรที่ถูกต้อง คือถือด้วยมือขวาแนบอก ข้อศอกติดลำตัว ปริญญาขนานกับลำตัวในแนวตรง และเมื่อรับแล้วต้องถือตลอดเวลาที่อยู่ในหอประชุม จนกว่าพิธีจะเสร็จสิ้นลง การแต่งกายของบัณฑิต การแต่งกายของบัณฑิตชาย สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว ไม่มีลวดลาย ผูกเนคไทที่มีตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย สวมกางเกงขายาวและเสื้อนอกสีเดียวกัน โดยกำหนดให้เป็นสีกรมท่าเข้มเท่านั้น คาดเข็มขัดสีดำ และใช้หัวเข็มขัดตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย สวมถุงเท้าสีดำไม่มีลวดลาย สวมรองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำล้วน ไม่มีลวดลาย และไม่มีโลหะตกแต่งแวววาว ไม่ติดแผ่นโลหะที่พื้นรองเท้าอันเกิดเสียงดังในขณะเดิน สวมครุยวิทยาฐานะ ไม่สวมหมวก ตัดผมทรงสุภาพ ไม่ไว้หนวดเครา ไม่ใส่เครื่องประดับใดๆ การแต่งกายของบัณฑิตหญิง สวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาว ไม่มีลวดลายคอปิด กลัดกระดุมของมหาวิทยาลัย สวมกระโปรงสีกรมท่า ยาวคลุมเข่าเล็กน้อย แต่ไม่ยาวเลยชายเสื้อครุยปริญญา คาดเข็มขัดสีดำ และใช้หัวเข็มขัดตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย สวมถุงน่องเต็มตัวสีเนื้อไม่มีลวดลาย สวมรองเท้าหุ้มส้นสีดำล้วน ไม่มีลวดลาย และไม่มีโลหะตกแต่งแวววาว ไม่สวมรองเท้าส้นตึก และไม่ติดแผ่นโลหะที่พื้นรองเท้าอันเกิดเสียงดังในขณะเดิน สวมครุยวิทยาฐานะ ไม่สวมหมวก ทำผมทรงสุภาพที่เปิดให้เห็นหน้าชัดเจน ข้อปฏิบัติของข้าราชการ กำหนดให้ทั้งบัณฑิตชายและบัณฑิตหญิง สวมเครื่องแบบชุดปกติขาว และสวมครุยวิทยาฐานะ โดยไม่สวมหมวก กฎข้อห้ามของการแต่งกายบัณฑิตชาย มีข้อห้ามที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง ทรงผมบัณฑิตชาย ไม่อนุญาตให้ไว้ยาวเกินลำคอ ไม่ยาวรุงรัง หรือตกแต่งทรงตามแฟชั่นเกินควร สอง ไม่อนุญาตให้บัณฑิตชายไว้หนวดเคราโดยเด็ดขาด สาม ไม่อนุญาตให้บัณฑิตชายใส่ถุงเท้าสีขาว ถุงเท้ามีลวดลาย หรือแบบอื่นๆ ที่ไม่ใช่สีดำล้วน สี่ ไม่อนุญาตให้บัณฑิตชายสวมรองเท้าผ้าใบ หรือรองเท้าแฟชั่นใดๆทั้งสิ้น ห้า ไม่อนุญาตให้บัณฑิตชายสวมเครื่องประดับใดๆ และห้ามสวมนาฬิกาที่ข้อมือขวา หก ไม่อนุญาตให้บัณฑิตชายตกแต่งครุยด้วยเครื่องประดับใดๆทั้งสิ้น กฎข้อห้ามการแต่งกายของบัณฑิตหญิงมีข้อห้ามที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง ห้ามตกแต่งทรงผมตามแฟชั่นที่ผิดเพี้ยนไปจากสีธรรมชาติ หรือปล่อยผมยาวรุงรัง สอง ไม่อนุญาตให้บัณฑิตหญิงใช้เครื่องประดับทรงผมแบบใดๆ รวมถึงที่เป็นโลหะแวววาว แหลมคม สาม ไม่อนุญาตให้บัณฑิตหญิงสวมดอกไม้ประดับศีรษะ และห้ามคล้องดอกไม้ทั้งหญิงและชาย สี่ ไม่อนุญาตให้บัณฑิตหญิงสวมต่างหูไม่ว่าแบบใดๆก็ตาม ห้า ไม่อนุญาตให้บัณฑิตหญิงสวมเครื่องประดับใดๆที่แขนและข้อมือ หก ไม่อนุญาตให้บัณฑิตหญิงไว้เล็บยาว ต้องตัดเล็บมือทั้งสองข้างให้สั้น ห้ามใช้สีตกแต่งเล็บ รวมทั้งห้ามใช้น้ำยาเคลือบเล็บสีแบบใสอย่างเด็ดขาด สำหรับข้อห้ามของบัณฑิตชายและบัณฑิตหญิง คือห้ามนำสิ่งของมีค่าและอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดเข้าห้องประชุม ข้อควรระวังในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร การก้าวเท้าเพียงครั้งเดียว การเข้ารับไม่ตรงจุด การไม่เอางาน การฝึกซ้อมที่เข้มงวด ทั้งการฝึกซ้อมกลุ่มย่อยและการฝึกซ้อมรวม อีกทั้งความเข้มงวดต่อการแต่งกายของบัณฑิตนั้น ถูกกำหนดโดยสำนักพระราชวัง เพื่อให้เกิดความสง่างามต่อบัณฑิตของมหาวิทยาลัย และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด บัณฑิตทุกคนต้องให้เกียรติต่อชุดครุยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และองค์ประธานในพิธี อีกทั้งยังจะเสริมให้บัณฑิตทุกท่านได้ภาคภูมิใจไปตลอดชีวิตในฐานะของบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมสืบไป